สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเรื่องแรกในวันนี้นะครับที่ประชุมครม.ว่าคณะรัฐมนตรีวันนี้ได้มีการอนุมัติงบอยู่ที่ สองพัน ล้านบาทให้กับทางกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเร่งแก้หนี้รวมถึงฟื้นฟูเกษตรกรซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ได้มีการอนุมัติงบกลางวงเงินอยู่ที่ สองพัน ล้านบาทให้กับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเพื่อเป็นการดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รายซึ่งก็มีวงเงินงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทสอง เป็นการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามสิบสี่ ราย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก องค์กรก็มีวงเงินงบประมาณอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกสอง ล้านบาท สาม เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารสำนักงานนะครับซึ่งก็เป็นไตรมาสที่ สามถึงสี่ งบบุคลากรแล้วก็งบดำเนินงานวงเงินอยู่ที่ สองร้อยสามสิบจุดสามแปด ล้านบาทซึ่งในเรื่องนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก คุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เรื่องต่อไปที่จะแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันนะครับข้อมูลล่าสุดในตอนนี้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการเปิดเผยภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็การบริหารจัดการมันสำปะหลังหรือว่าทางนบมส ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าที่ประชุมได้มีการเห็นชอบแผนการจัดการกับโรคใบด่างห้าปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ นะครับต่อเนื่องจากแผนเดิมที่จะจบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็จะประกอบไปด้วย หก มาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นการสร้างการรับรู้เรื่องของโรคใบด่าง สอง เป็นการเฝ้าระวังและก็การป้องกัน สาม ควบคุมการระบาด สี่ ให้ความช่วยเหลือข้อที่ห้าเป็นการทำการวิจัยแล้วก็พัฒนาแล้วก็ข้อที่หกนะครับมาตรการติดตามแล้วก็การประเมินผลรวมสิบโครงการใช้งบประมาณอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท และนอกจากนี้ก็ยังมีมติเพิ่มเติมมอบหมายให้ทางกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการเร่งรัดการทำวิจัยพัฒนากรรมวิธีทำให้ต้นมันสำปะหลังมีความแข็งแรงทันต่อโรคใบด่างลดความสูญเสียทั้งต่อพี่น้องเกษตรกรและก็งบประมาณแผ่นดินในการกำจัดต้นมันสำปะหลังที่จะมีการติดโรคในอนาคตนะครับโดยที่ประชุมได้มีการเห็นชอบให้ของงบกลางอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทให้มีการเร่งสนับสนุนการวิจัยให้จบและมอบให้ทางกรมวิชาการเกษตรดำเนินการเป็นเจ้าของเรื่องร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เป็นลำดับต่อไป และนอกจากนี้ได้มีการเห็นชอบนโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังโดยมีการเพิ่มจำนวนเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินส่วนต่างจำนวนอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสนรายที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะใช้งบประมาณการจ่ายเงินส่วนต่างอยู่ที่จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาททั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศรับทราบในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ